เติมแสงให้กันได้ไหมครับ เปิดทะเลดาวเติมแสงให้กันนะฮะพี่น้องผู้ใดใครเปิดแฟลชโทรศัพท์และยกสูงสุดขอให้น่ารักสุดนะฮะสำหรับใครที่ไม่ความร่วมมือขอให้ผิดกันกับผัวเด้อ
เอาซ้อจะมีโทรศัพท์ไป
ยืมโทรศัพท์แน่
สิเฮ็ดหยัง
ย่านพิษกันก็ผัวเสียวมาเปิดแฟลช
บ่ผิดบ่ผิด
เต้
บุญพลาสัญญาหักครับโอ้โห สวยงามมากครับผม ขอให้มีความสุขมากๆนะครับ
โอ้ขอบพระคุณค่ะ
ป้า
พูดอยู่ทั้งตึกกับมีพูดอยู่ทั้งตึกพูด
สองตัวเองทำเหมือนวันนั้นหน่อย กระโดดแล้วเนาะที่เฮาสองคนสู้มานำกัน กว่าสิฮอดฟังฟันมีรถมีบานสมดังตั้งใจ สู่ฮ้อนสู่หนาวผ่าน กันมาแปรตายเจ้าบอกเคยทอดใจ ยังอยู่ข้างกายด้วยคำว่าแค่
บ่มีข้อแม้ย้อนคำว่าหักคำเดียวสั้นๆที่ตกลงสร้างฝันเฝ้าดูแลกันด้วยใจจริงแท้ อย่าปล่อยมือกันนะ ถ้าเจอปัญหาเข้ามารังแก จับมือแน่นๆจนเฒ่าจนแก่ขอแค่ดูแลด้วยคำว่าเรา
อยากถามหัวใจว่าเจ้าเมื่อยบ่ที่อยู่น้ำกา
พูดไป
ปัญหาเข้ามาร้อยพันอยากเจ้าไหววันสันเดเต ลา
แค่เห็นหน้าคนนี้น้องก็เศร้าเมื่อยบอกแค่เรื่องใดบอกเคยย่านดอกปัญหาน้อยใหญ่สิสู้ลุยไปให้คนเขายอม
กระดนแล้วเนาะที่เฮาสองคนสู้มานำกัน อายก็ยังยืนยันสิหาเจ้านั้นสุดลมหายใจ
น้องก็คือกันสิหาแต่อายบ่ยอมมีภัยตั้งแต่มือพ่อจนหอดมือตายสัญญาจากใจ สิมีอาย ผู้เดียว
ด้านบนอพาร์ตเมนต์เพิ่นกระย่านพิษกันกับผัวคือกันครับ
โอ้ยบัตรเท่าไหร่เนา นั่นบ่
ผู้ใดพอเปิดแฟลชขอให้ผิดกันกับผัวเด้อ
ยืมแน่
อยากถามหัวใจว่าเจ้าเคยบอกที่อยู่น้ำกัน ปัญหาเข้ามาร้อยพันย่านเจ้าไว้วันสันเด เด ลา
แค่เห็นหน้าคนดี น้องก็เศร้าเมื่อยบอกแค่เรื่องใด บอกเคยย่านดอกปัญหาน้อยใหญ่สิสู้ลุยไปให้คนเขายอม
กระโดนแล้วเนาะที่เฮาสองคนสู้มานำกันอายก็ยังยืนยันสิหาเจ้านั้นสุดลมหายใจ
น้องก็คือกันสิหาแต่อายบ่ยอมมีภัยตั้งแต่มือพอจนหอดเดือตายสัญญาจากใจ สิมีอายผู้เดียว
อายก็คือการ
สิหาแต่เจ้าบ่ยอมมีภัยตั้งแต่มือพอจนหอดมือตายสัญญาจากใจ สิมีเจ้า คนเดียว
ขอบพระคุณแฟนคลับทุกชมรมครับ ขอบพระคุณทุกกำลังใจนะครับ
ขอบคุณพี่น้องค่ะ ขอบคุณความมักความแพงขอบคุณพี่น้องที่ หักในการเป็น AB ขอบคุณพี่น้องที่ให้การสนับสนุน support ในทุกๆอย่างของหมอลำใจเกินร้อยนะคะ แล้วก็ขอบคุณของฝากขอบคุณรางวัลน้ำใจที่มอบให้นะคะความมักความแพงมือนี้ เฮาบ่บอกกันก็บ่ต้อง กะสิฮู้เนาะมองตาก็รู้ใจนะคะ
ครับ มองตาก็รู้ใจเก็บความรู้สึกดีๆในวันนี้แล้วไปต่อด้วยกันยาวๆ
ใช่ ใช่ค่ะ
นะครับกับหมอลำใจเกินร้อยบอยศิริชัยแล้วก็แอนอรดีหมอลำใจเกินร้อยค่ะ
ไฟนี่ฉะนั้นมาจะใส่ <laughs> จ้า
ขอให้พี่น้องมีความสุขหลายๆสำหรับช่วงนี้นะครับมวนกันต่อ
ค่ะ
จวดกันอย่างเดียวกับหมอลำใจเกินร้อยศิลปินคุณภาพเต้ยผ้าพี่น้องมวนแบบเงาๆจ้า
ขอบคุณค่ะ
เอามาท่านในหอมแก้ม